จ้าเอ๋
บาเล่
อ๋อ
นะเห็นนะครูเราง่วงเลยนะเมย์เมื่อกี้ยังเมา
ง่วงอยู่นะ
เมื่อกี้เมาอะไร
อยู่เลย
ไม่
เมื่อกี้เห็นเมาอยู่เลย
เมื่อกี้เมาเรื่อง Class Acting ว่าใช้พลังงานเยอะดีแล้วจะได้หลับเลย
เฮ้ยอย่ามาเวอร์อย่ามาเวอร์
ใช่พูดพูดอย่างนี้ครับพูด
เดี๋ยววันนี้ให้ร้องไห้อีกเลย
โอ้ย
ไม่เอาอะไรอะไรอะไร
ผมไม่ไหวแล้วจริง
อ้าวโอเคแบ่ง
อะไรคือไม่ไหวแล้ว
แบ่งโปรมา
เล่นเกมก่อน
เดี๋ยวเราจะแบ่งกันอย่างรวดเร็ววันนี้เราจะเขารีบไหมหรือ
เล่นเกมก่อนได้ไหมคะเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม
อยากเล่นเกมวันนี้อยากเล่นเกม
เล่นเกมข้ามๆเลยได้ไหม
ตอนจบเดี๋ยวตอนจบ
เรามาเล่นกันตอนจบเออเรามาผ่อนคลายตอนหลัง
ผ่อนคลายตอนหลังเครียดกันก่อนตอนแรก
โอเค
เอาเลยครูผมพร้อมแล้ว
เบาๆ โอเค
โหดนี่เอาหน้าเลยเอาหน้าเลย
อืมก็เอาคู่ที่รายการเลือกให้ก่อนเนาะ
เออ
ก็เพลง คิดฮอดกับ กับอยากมีชีวิตเพื่อเธออยู่กับเรา
นี่
อือหือนอกนั้นมากับเรา
เราไม่ร้องไห้เราได้ไหมกลัวเธอ
ไม่ร้องวันนี้ไม่ร้อง
วันนี้โอเควันนี้จะเป็นอย่างนี้วันนี้เราจะไม่ได้มาบิวแบบว่า
นั่งคุยกันแบบดีๆอ่ะครู
ให้ร้องห่มร้องไห้ไม่ได้มาบิวให้เครียดแล้วแต่ว่าเราจะมาแบบว่าเก็บรายละเอียดกัน
เครียด คือวัน คือวันนี้คง
เย่เก็บรายละเอียด
เราจะไม่เครียดกันเนาะคุณลูกแก้วเราจะไม่เครียดกัน
ใช่
มีคนออกมาเฮ้
วันนี้เราจะเก็บรายละเอียด ไม่ไม่ฮือแล้วไม่ฮือเอาตามโชว์เลยท่าทุกอย่างต้องเป๊ะทำให้มันสื่อสาร
โอเคครับผม
อะไรที่
แก้จากที่เมื่อวานเราซ้อมใหญ่กัน
อืมอะไรที่เครียดที่ที่แบบว่าอยากปรึกษาก็ตอนนี้
เนาะ ใช่
นี่ไงครูพุงผมเครียด
โอเค
ใช่
อะไรที่เกี่ยวกับการแสดงเส้น
แป๊บนึงขอเวลานอกครูลูกแก้วแป๊บนึง
ผมขอไปฉี่ก่อนแล้วกัน
เออเออขอเวลานอกแป๊บนึง
ฉี่
โอ้
หนูก็ขอเวลานอกค่ะ
เออแล้วก็เหมือนกัน
เฮ้ย อ๋อเฮ้ยพี่
ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วค่ะ
เขาไปทุกคนมาเขาไปเหตุฉันขอเวลานอกแป๊บเดียวแล้วกัน
เป็นไร ทำไมหน้า
อะไรเค้กเราเค้กเรา
ดู
ต้องกินเหรอ
ง่วงเพิ่งตื่นอ่ะ
เฮ้ยอยากกินแต่กีวีได้ปะ
ว่า
ได้
ฮะ
แกไม่เอาไม่เอาไม่เอาหลบความอ้วนอย่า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 
เป็นไงบ้างแม่
กีวีไม่อ้วนหรอก
ซ้อมถึงไหนละท่าตรงท่าเต้น
กีวีไม่อ้วนหรอกอย่า
นี่ไม่ไม่อ้วนครีมสด
ทีไม่อ้วน
เต้นได้แล้ว
ครีมสดไม่อ้วนสดไม่อ้วน
จริงเหรอ ไม่ไม่จริงเชื่อไปแล้วเชื่อไปแล้วมีคนพูดไม่อ้วนเราก็เชื่อเลย
เมื่อกี้ไม่ฟัง เพิ่งมาเดี๋ยวแยกห้องเดี๋ยวหนูอยู่กับกุ๊กไก่
เออแต่มันดูน่ากินว่ะ
ชิมชิม
อยากกินแบบครึ่งเดียวได้ปะแบบ
แยกไปไหนครับ
ได
เซียว้เซียวเซียว
เอาซ่อมซ่อมมาซ่อมมาซ่อมมา
ไม่แยกไปไหน
เซียวเซียวเซียวได้ปะ
จัดให้จัดให้ตัดเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเราแยกเซจะใช้ห้องไหนอะ
ใช่ห้องแดน
แหม
สวยกว่า
บ้า
ดูได้
จะคงกินผลไม้
ห้องไว้
เฮ้ยอันนี้เยอะไปเอาครึ่งหนึ่งของอันนี้เอาครึ่งหนึ่งของนี้
ไม้นะคะ
ซีเรากินด้วย
ครูเยอะ นี่ลูกแก้วแบ่งกับเรา
รู้ไหมเขารออยู่นานแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่เอาอันที่ครีมให้ครูให้ครูอ่ะ ทำไมไม่เอาที่เป็นครีมให้ครูครูครูอยากกินกีวีเออ
นี่ไงนี่ไงเอาเอาเอาพื้นนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
สตรอเบอรี่ครูเอ๊ะเราทำอะไร
ครับ
เอากีวีให้ครู
เอามาดองให้ดู
ยูทูบยูทูบยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่เดี๋ยวเซตสองเซตที่คู่กับปอน
เออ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  อยู่อยู่กับครูอยู่กับครู
เอาละค่ะ
แต่แอบให้ดูขอบคุณนะคะ
ครูค่ะเดี๋ยวหนูเต่ามาให้ดีกว่าค่ะอันนี้เผื่อเผื่อหิวก่อนพอเอาไปอร่อยมากจริงค่ะ
เคยรู้สึกไหม
ไปไปไป
อืม
ครู
เดี๋ยวเวลา
อร่อย
แค่นี้มันเปลืองของมากเลย
เดี๋ยวเวลา
เย่
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อย
ลูกแก้วกินให้หมดนี่คือ
นี่น้ำผม
เด็กตักมาให้เอาข้อนี้พอลูก
นี่น้ำผมน้ำ
ว่าถูกชอบ
ครับกินเยอะๆครับระวัง
ไม่ใช่อันนี้เยอะไปหรอลูก
คือบอกบอกทีมงานว่าจะมาเร็วคือเพื่อมาเพื่ออะไรกินนะ
กิน
ข้าวข้าวอร่อย
แล้วอร่อยทุกอย่าง
ยำอร่อยมากครับ
คุณลูกแก้วผมหน้าแก่ขึ้นเปล่า
นี่คือมันไม่อยากมันไม่อยากเรียน
ผมหน้าแก่ขึ้นไหม
ยำเส้นกรอบซีฟู้ด
หรือเปล่า
ไว้นี่ใช่ไหม
ครับ นี่ผมไม่ได้พูดเล่น
กลับมาแล้วลุคนั้นนะครู
กินมานับ
จำผมได้เปล่าลุค
ลาบ
จำได้
แรก วันนั้นครูไม่อยู่ใช่ไหม
ผู้ครับ
ไม่รู้
ฮะ
ลาบปลา
อืม
โอ้กำลังจะหลับเลยนะเมื่อกี้
หล่นกุ้ง
ขอบคุณแอนอะไรวะ
แอนไน
อะไรเลยโอ้น่ากินอ่ะ
แอนนา แอนนาชาลีมากค่ะ
ตรงนี้เผื่อเวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนาะเข้ามากินข้าวก่อนเนาะลูก
กินหอมลง
ตอนแรกก็นึกว่าพูดจะเข้ามาทาน
แก้วเนาะ
แต่อย่าหอมมันเยอะพอ
ข้าวด้วยกัน
ไม่ไม่รู้ว่ามาได้
รถติดมากข้างนอก
ไม่รู้ว่ามาได้เลย
ต้องลองสตรอเบอรี่เพราะว่าชิ้นนี้คือมันมียังไงไม่มีคนกินอยู่แล้ว
คือ คือเห็นคือเห็นตอนกินข้าวตลอดว่าอยากกินแต่ไม่รู้ว่ามาได้
เต้นยากนะ
มาได้มาได้
อันนี้คือยังไงคือยังไงใครก็กินไม่ได้
แต่รถติด
เฮ้ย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 
ครูก็กินหน้า
no no no
ไม่ครูก็กินหน้านะคะกินสตรอเบอรี่
กินกินแต่สตรอเบอรี่ดีกว่า
เยอะไปแล้วลูกเอ้ย
ไม่กินสตรอเบอรี่เพราะว่าใครใครจะกินที่ครูแต่เอาไว้ค่ะ
โจม
นี่เหมือนโดนด่านี่
ยังไงไม่ใช่เนี่ยครับหนูให้คุณครูเนี่ย
ดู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 
อะไรแซวครู
คำสุดท้ายไป
ดูพี่น้ำ
ไอ้อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนอยู่กับครูมาห้องแดนค่ะ คนอยู่กับครูมาห้องแดนค่ะ
มันอยู่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาสิง
เอาเอาเอาที่เปิดเพลงมาด้วยนะลูก
บายนะ
ไม่ลืมครับผม
เออ โทษที่เปิดเพลง
ดีใจ ยัง
เป็นหมอคนง่วงนะ
เออ ได้แก้อะไรไปเยอะบ้างจากซ้อมใหญ่
ดีใจที่มีเมย์มันจะได้ช่วยเปิดเพลง เป็นไงบ้างบุ๊กหมก เขาเห็นอยู่นะเมื่อวานอะ เก็ตเหรอหายแล้วใช่ไหม
ปอนไม่เอาปอนใจเย็นปอน ปอนไม่เอาปอน พี่เมย์
ใช่ควรจะทำอย่างนั้น
แบบก่อนหลังอยู่หลังเวทีแต่ว่าต้องเขียนอันใหม่ให้เขาไม่เคยได้ยินเราพูดแบบได้ยินเป็นครั้งแรกเลย
เออ มันควรจะมีก้อน emotional state อะค่ะที่ทำให้เราพูดว่าแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุณสั่งทีเดียว
ร้อนไปห้องเนี้ย
ปอนมานั่งเอ้ยไม่ใช่ปอนปูนมานั่งรอเรียนเนาะ
แน่ครูคิดถึงผมเลยอ่ะบอลตลอดโทษ
จริงๆคุณหลับอยู่ตรงนี้โห
นั่งรอเรียน
มาหลับใช่ไหม มารอมารอฮะ
แบบ คือรู้เลยว่าอีกห้าวิคือไปแล้วหลับแน่นอน
ฮะ
ตึ๊ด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 โอ้โห
เมื่อเช้าเมื่อเช้ากำลังเนี้ย
โอ้ มาเลยเอาคู่
ครูไม่มา
คู่ไม่มาคู่ไปไหนอะหนูเอ็มเอ็มเพลงนี้คู่ใครนะเพลงที่
ข้างนอกครับ
พี่ภูมิค่ะ
รายการเลือกให้
เอเลสเลิฟครับ
Endless Love
Endless Love
พูดจัดแล้ว
คู่ ปูนคู่จันโอเค
เฮ้ย
เอา อันนี้แก้ยังอัปเดตให้ครูฟังหน่อยสั้นๆห้านาทีว่าแบบแก้อะไรไปแล้วบ้างจากเมื่อวานสอบใหญ่
ทำเป็น ทำเป็นตีความเปลี่ยนตีความมาครับเป็นชายรักชาย
ผู้ชายเป็นผู้ชาย
แล้วก็เปลี่ยน blocking
โอเค โอเค
มองตากันเยอะคน
แต่ผมอยากไม่อยากบอกอะไรมากครับ
เยอะเลย
อะไรนะ
มันไม่เซอร์ไพรส์ถ้าบอก
ใช่ถ้าดูตรงนี้ไม่สงสัยต้องดูพรุ่งนี้ผม โหเด็ด
จริงๆ
ถ้าถ้าสายขออะไรสายขอละบ้าเปล่า
พูดจริงถ้าบอกมันไม่ได้คิดเลยอะ
เอางี้ หรอแกอยากเก็บไว้หรอ
มันเป็นความลับขว
หอมแก้มกันละสิ
โอเค งั้นเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นความลับไว้ก่อนได้
ได้ฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูขอแก้รายละเอียดนิดๆหน่อยๆอะไร
ครับได้
คู่นี้ คู่นี้ โอเค เดี๋ยวจะเรียงคิวงี้นะ ดูคู่เออถูก แกฉลาดว่ะ ดูคู่นี้ก่อนแล้วคู่นี้แล้วคู่นี้ อ่ะ คู่นี้แก้อะไรมาแล้วลูก
แก้หมดแล้วเนาะ
อืม
แก้อะไรนะ
คุยกันแล้วอะค่ะคือตอนแรกเหมือนยัง
คุยกันว่าไง
มันลอยๆตอนแรกมัน
พูดไม่รู้เรื่อง ตอนแรกเหมือนยังลอย
ไม่มีสมาธิตอนตอนตอนซ้อมใหญ่ครับแต่ว่า พอคุยกันคือเหมือนแบบถ้าบิวกันก่อนขึ้นมันมันจะได้
มันจะได้